สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หมอปลายเคยทำนายไว้แบบนี้ ก่อนถึงวันดับฝันพิธาชวดเป็นนายก ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เผยลักษณะนายกตัวจริง ก่อนถึงวันดับฝันพิธา สำหรับการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ รอบสอง ซึ่งมีการเสนอชื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล เป็นนายกรัฐมนตรีเพียงชื่อเดียว ต่อมาศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก เจ็ดต่อสอง เสียง ให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี หยุดปฏิบัติหน้าที่สสตามคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าด้วยสมาชิกภาพสสของนายพิธาสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่ จากเหตุมีชื่อถือครองหุ้น บริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชน จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น ก่อนที่ประชุมรัฐสภาปิดสวิตช์เสนอชื่อพิธาโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสองไม่ได้ ด้วยมติ สามร้อยเก้าสิบห้า เสียงต่อ สามร้อยสิบสอง เสียง หลังถกเถียงมาราธอนมา แปด ชั่วโมง เมื่อทุกอย่างได้ดับฝันนายพิธาไม่สามารถฝ่าฟัน ฝ่าด่านนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ได้นั้น ทำให้ย้อนนึกถึงคำทำนายของหมอดูชื่อดังอย่างหมอปลายพายกระซิบ ที่เคยทำนายดวงการเมืองไว้ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปด ที่มีอาจารย์ยิ่งศักดิ์จงเลิศเจษฎาวงศ์เป็นพิธีกรเมื่อช่วงปลายเดือนมิถุนายน หกหก โดยเรื่องสำคัญของคำทำนายคือ พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พิธีกรถามว่าครึ่งปีหลังประเทศไทยจะมีโอกาสสงบศึกจริงจังไหม หมอปลายตอบว่ายากค่ะ คำถามถัดมาเพราะอะไร มันมีอะไรขัดขวางความสงบหรอ หมอปลายตอบว่ามีค่ะ หลักๆน่ะ ปีนี้น่าจะลงถนนเป็นเรื่อง คำถามถัดมาตกลงคุณพิธาจะเป็นนายกจะรอดไหมคะ หมอปลายตอบว่าห่วงค่ะ ว่า จะไม่ต้องใช้คำนี้เลย เพราะว่าเรื่องของคุณพิธาน่ะพูดตรงๆ น่าจะเป็นชนวนของทุกอย่าง คำถามถัดมา ดวงของคุณพิธา คนชอบขนาดนี้ยังไม่ได้เป็นเหรอ หมอปลายตอบว่าจริงๆน่ะเคสของคุณพิธาไม่น่าใช้คำว่าดวง น่าจะเป็นเคสของคำว่าอยู่ในกฎหมู่ค่ะ มันไม่ปกติไม่เหมือนกับพื้นดวงค่ะและอื่นๆเพราะฉะนั้นน่ะ ดวงของคุณพิธาได้รับเป็นนายกนะคะเพราะอยู่ต่างประเทศทุกคนก็บอกว่าดีใจกับคุณด้วยนะคะที่ได้นายกใหม่เป็นวัยรุ่นเป็นคนรุ่นใหม่ ซึ่งจริงๆน่ะประเทศเราก็ยังไม่ได้ถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมคะ อาจารย์มาศสินแสฮวงจุ้ยระดับโลกเปิดดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เฟซบุ๊กของอาจารย์มาศได้โพสต์คำทำนายดวงพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมกับได้ระบุข้อความว่า คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เกิด ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ไม่ทราบเวลาเกิดตามวิชาดวงจีนคุณพิธานั้นเป็นคนธาตุทองหยินนั่งไฟมะเสงเหมือนอัญมณีที่มีไฟส่องสว่างประกายแวววับจึงมีรูปร่างหน้าตาดีเป็นพิเศษมีเสน่ห์บุคลิกน่าจดจำหรูหราและมีรสนิยมดี มะเสงเป็นดาวขุนนางจึงเป็นดวงมีอำนาจคนที่มีคุณธรรมเกลียดความชั่วร้ายมีไหวพริบสติปัญญาดีพูดจาฉะฉานรักษาภาพลักษณ์แข็งนอกอ่อนในไม่ดื้อหัวชนฝาหากมีเหตุผลที่ยอมรับได้ทำงานเป็นทีมได้มอบหมายงานเก่งมีความสามารถในการคาดคะเนผลที่ตามมาศึกษาและวางแผนอย่างละเอียดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองอย่างรัดกุม ในดวงมีธาตุทองเยอะมากถึงสี่ตัวแต่เป็นดาวคู่แข่งถึงสามตัว ทำให้มีบุคลิกเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูงรักพวกพ้องชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้แก่ความอยุติธรรม ถึงแม้จะไม่ทราบยามที่เกิดก็สามารถระบุได้ว่าเป็นดวงดิถีทองแข็งแรง มีกำลังมากซึ่งจะมีธาตุให้คุณจะเป็นธาตุไม้และน้ำ ที่หลักปีเกิด จะใช้ดูในเรื่องของภูมิหลังวัยเด็กและเรื่องทางไกลมีธาตุทองหยางสองตัว ที่เป็นดาวคู่แข่ง วงเล็บ ทองหยินกับทองหยางถือเป็นคู่แข่งกัน โดยทองหยินหมายถึงทองและโลหะมีค่าหรืออัญมณีส่วนธาตุทองหยางคือเหล็กโลหะใช้งานเป็นเครื่องมือและ อาวุธจึงมีบุคลิกคือรวดเร็วแข็งแรง แข็งแกร่งชัดเจนหนักแน่นเด็ดขาดในวัยเด็กจึงมี ความเป็นคนหัวแข็งชอบต่อสู้เอาชนะไม่ยอมแพ้ง่ายๆใช้ความรุนแรงและต้องแยกจากครอบครัวไปอยู่ต่างประเทศซึ่งคุณพิธาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเป็นเด็กเกเรจนครอบครัวนั้นต้องส่งไปอยู่ต่างประเทศโหนฟองสนานเผยคำทำนายดวงการเมืองจะได้รัฐบาลหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ สถานการณ์การเมืองในประเทศไทยเรียกได้ว่ากำลังร้อนแรงเป็นที่น่าจับตามอง ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยนิวส์ได้สัมภาษณ์โหรฟองสนาน จามรจันทร์ เกี่ยวกับเรื่องของดวงการเมืองโดยเผยว่า หลังเลือกตั้งเมืองเรายังไปได้ดีอยู่ แต่ว่าการเมืองก็อาจจะมีอารมณ์กันเยอะมาก อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเช่นการประท้วงต่อสู้กัน แต่ในที่สุดเขาก็จะหาทางกันได้เองในการที่จะตั้งรัฐบาลฝ่ายค้าน ให้รอดูนิดนึง เพราะจิตใจคนไทยจากดวงเมืองนั้นโดนกระทบมาก เดี๋ยวมันจะมีลีลาของการคลี่คลาย คือเริ่ม สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป และ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป แล้วจะเข้าสู่ปีที่ดีของเมืองมาก สิ่งที่ต้องรีบทำคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเกิดเมือง ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งปีที่เมืองเรานั้นมีโอกาสทองต้องรีบทำปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรนั้นจะต้องรีบทำเลย เพราะดาวใหญ่ให้คุณหมด ดาวร้ายหลบมุม ดาวประจำตัว ดาวประจำชีพ เมืองเป็นสีตกภูมิสุข ลาภมากเลยนะ เมืองน่ะ นี่คือโอกาสทองของเรา เชิญชวนกันฟันฝ่าไปให้ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนกรณีของเรื่องวุ่นวาย โหรฟองสนานเผยว่าไม่ว่าจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นวิถีทางของประชาธิปไตยนะ เราต้องยอมรับแต่การใช้อำนาจทางการเมือง และการใช้อำนาจในการใดๆ ทุกฝ่ายต้องระมัดระวังให้มาก เพราะพฤหัสกำลังเป็นกาลีจรหมายถึงการใช้กำลัง การใช้อำนาจทางกฎหมาย ต้องระวังมาก เพราะเรื่องร้ายอาจจะเกิดกับฝ่ายตุลาการ เกิดกับโหรครูบาอาจารย์ เช่น คุณอรรถวิโรจน์ ศรีตุลา ก็จากเราไปแล้ว แบบไม่น่าเชื่อ การใช้อำนาจทางกฎหมาย จะต้องเที่ยงธรรมสุดขีด ไม่ให้ติ ไม่ให้อะไรได้ แล้วเมืองเรานั้นจะผ่านพ้น และเอาตัวรอด เมืองเรานั้น อันที่สองคือ ประชาชนดี ประชาชนส่วนใหญ่จะเป็นสิริมงคล จะออกมาดี และอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่หลายคนอยากรู้ กับเรื่องของนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย จะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่า ทางด้านโหรฟองสนานตอบว่า มันพูดยากมาก พวกเราไม่มีเวลาเกิด ครบทุกคน เวลาเกิดเป็นเรื่องสำคัญมาก มันพูดยากมาก แต่ใครมาเป็นรัฐบาลสบายกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และเมืองก็จะได้ฝ่ายค้านที่ดีด้วย ถึงแม้การเมืองจะวุ่นวายขนาดไหน เราจะได้รัฐบาลที่ภาระไม่หนักเท่ารัฐบาลเดิม เห็นพลเอกประยุทธ์ไหม โควิดมาแล้วก็รัสเซียกับยูเครน รัฐบาลนี้จะชิวๆกว่า ถ้าเขาทำงานดีก็โอเคนะ คำทำนายล่าสุดจากหมอปลายพรายกระซิบ พิธีกรถามว่าหลังจากนี้ทิมพิธาจะโดนลี้ภัยต่างประเทศไหม หมอปลายตอบว่าคำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นค่ะ ยังสู้อยู่ใน สามถึงห้า ปี ยังเห็นทิมพิธาอยู่ในประเทศไทย ฟังแล้วมันตกใจค่ะ เพราะเรานั้นก็เสียเวลาไปเลือกตั้งกันมา ไม่เห็นหีบเลือกตั้ง คำถามถัดมา หมอปลายเคยทำนายในรายการเมื่อต้นปีว่า จะไม่เห็นหีบเลือกตั้ง แต่เห็นการเลือกตั้ง หมอปลายตอบว่า ตอนนั้นก็ถามท่านยมว่าสรุปเขาก็เลือกตั้งนี่ ท่านยมเลยบอกว่า ไหนล่ะหีบ เห็นแต่กล่องพลาสติกทั้งนั้นเลย ท่านยมพูดคำนี้ ก็มันไม่ใช่หีบ เหมือนสมัยก่อน มันคือพลาสติก ท่านยมก็บอกท่านก็รู้ว่าเจ้ากล่องแบบนี้มาใส่ของสำคัญ คำถามถัดมา ถ้าทิมพิธาไม่ใช่นายกคนที่สามสิบ แล้วจะมีใครเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย หมอปลายตอบว่า อันนี้ตอบยากมาก เหมือนจะยังดีลกันไม่จบหรือเปล่า ท่านยมบอกแบบนี้ คำถามถัดมา หมอปลายเคยทำนายไว้ว่า คนที่เกิด ยี่สิบเอ็ด ทั้งสองคนจะจับมือกันแล้วมีคนใดคนหนึ่ง ขึ้นมาเป็นนายกคนละครึ่งสมัย หมอปลายตอบว่าเท่าที่จำได้ คนที่เกิด ยี่สิบเอ็ด จะมีบทบาทสำคัญ ช่วงนั้นที่ดูเป็นดวงที่แรงและแข็ง แต่กลับมาดูในช่วงนี้มันเปลี่ยนตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม มันเปลี่ยนกลับข้าง กลายเป็นว่าคนที่เกิด ยี่สิบเอ็ด ทั้งหญิงและชาย ถอยแล้วปลอดภัย แต่ว่าคนในบ้านยังอยู่ดี และมีอาหารที่อุดมสมบูรณ์ คำถามถัดมาหมอปลายเคยทำนายไว้ว่า ถ้าไม่ใช่คนที่เกิด ยี่สิบเอ็ด จะมีคนที่เป็นพี่ใหญ่ของคนที่เกิด ยี่สิบเอ็ด จะมีโอกาสได้เป็นนายกคนต่อไปของประเทศไทย หมอปลายตอบว่าคนนั้นถอยแล้ววงเล็บเศรษฐา แต่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคนนั้นยังอยู่ แล้วก็หัวเราะ